สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะในเกม Harvest Town นะ วันนี้ก็ ทีแรกเนี่ย แสงว่าจะไป โรงเหมืองนะ ก็ ลงไอ้ถ้ำโบราณนะ คือแต่ว่าวันนี้แสงไม่ไหวเพราะว่า เมื่อวานเย็นเนี่ย แสงไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโหใช่ไหม แล้วหนามมันจิ้มจึ๊กเลยอะตรงแถวๆเวลากำมือมันจะมีกระดูกโผล่มาใช่ไหมตรงนั้นอะเนี่ยตรงนั้นเลยคือตอนนี้ปวดมากแล้ว คือมันปวดอะแล้วเวลาขยับนิ้วมากๆเนี่ยมันจะปวดแบบปวดจึ๊กๆเลยอะ แล้วมันทำให้แสงไม่อยาก ไปเข้าเหมืองที่ต้องแบบกดนิ้วแค่นิ้วรัวๆอย่างเงี้ย มันเป็นที่มือขวาไง แสงถนัดขวาก็เลย ไม่ไปกันแล้วกัน ทำ quest ดีกว่า อือฮึ น้องน้องน่ารัก มะเขือเทศนี่ อ๋อ เก็บหมดแล้ว เดี๋ยวจะทำการ เรียกอะไร ขยับขยายแปลง เพิ่มขึ้นนะ เพราะว่า เห็นไหม มันไม่มีความเป็นระเบียบแล้ว เหลืออีกต้นหนึ่งก็ไม่ขึ้นให้ เดี๋ยวนะ น้ำยาเร่ง เรียบร้อย แล้วแสงเก็บหอมไปแล้วว่าเม็ดหอมอ่ะ เดี๋ยวมาปลูกใหม่ หอม เดี๋ยวนะ เก็บนี่ก่อนดีกว่า อย่าไปเมืองโบราณน่ะ เดี๋ยวไปเก็บไข่ด้วย นี่แสงรับลูกเจี๊ยบ ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบ ลูกเป็ด แสงรับลูกเป็ดมาด้วย น่ารัก อยู่กับลูกไก่ ไม่ใช่ลูกไก่แล้ว ตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลย เก็บไข่เก็บไข่ เดี๋ยวนะ เจอเมล็ดอะไรก็ควรขุดด้วยนะ เดี๋ยวเราถือไอ้ที่ขุดเนี่ยเสียวทุกทีเลยอะแบบว่ากลัวไปขุดอย่างอื่น นี่ไง น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็ ไปทำ quest ไปทำ quest กันดีกว่านะ เดี๋ยวส่งออเดอร์ด้วย คัดจมูก ไหน นี่อะไรอ่ะ drop จากขนเป็ดโตเต็มวัย เดี๋ยวนะ แสงอะตอนไปที่ ถ้ำโบราณใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยโบราณโบราณ <laughs> คือเขาจะมีแบบว่าอะไรสักอย่างแบบว่ามันทับ300แสงก็จำไม่ได้นะคือเหมือนจะเป็น quest อะไรสักอย่างนี่ไง ซ่อมอะไรอ่ะ อันนี้ได้จาก ชับบี้ในถ้ำซึ่งวันนี้แสงจะไม่เข้าถ้ำ แล้วก็ ไปที่แม่น้ำริมคฤหาสน์ใช้เบ็ดตกปลาตกปลาเฉาได้1ตัว โอเคตกปลานะ เนี่ยมันมีอะไรนะ มันจะมีขึ้น นี่ไง แล้วก็ไอตัวนี้ไม่รู้อ๋อนี่ก็เหมือนโบราณ ไปตกปลาเฉาดีกว่าเขาบอกแม่น้ำคฤหาสน์เดี๋ยวนะ แสงคือไม่รู้ว่าแม่น้ำตรงไหนไง เพราะงั้นเนี่ย โอ้ย ยังไม่ตกก็ได้เดี๋ยวมาตกทีหลังไปเลย โอ้เด็กเด็กเด็กโอ้เด็ก อ้าว น้องหนูคนนั้นล่ะ ทักทายสิ อยู่บนรถก็ทักทายไปได้เหรอ นี่ ทักทาย ทักทาย แค่กดจิ้มก็เป็นการทักทาย เต้นแอโรบิกเราก็จะไม่สนเราจะไปทักทาย น้องน้องน้อง มาดูเขาเต้นแอโรบิก ไปเลย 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 ไปทำ quest ดีกว่า สวัสดีจ้า ฉันมาทำ quest ดูซิมีช่วงผมอะไรไหม เออ เออ คือ นี่ส่งอะไรอ่ะ ไม่ทำ ไม่ทำ เดี๋ยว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  แวะก่อนแวะ ของที่จะมอบให้เนี่ยเป็นอะไรดีอ่ะ นี่ไง มันขาวมันผมของเธอเลยนะ นี่ ทักทาย ทักทาย ไม่ได้จะให้ เอาให้ก็ได้เอา ทักทาย ทักทาย ไปทำ quest ต่อแล้วนะ สวัสดีจ้า ฉันมาทำ quest ดูซิฉันทำอะไรได้บ้าง ยังไม่ได้เพราะฉันยังไม่มีอะไรนะ เนี่ย โลหะเงิน ยังไม่มีโลหะเงิน นี่ อัปเกรดบัว ของมีเราก็ต้องใช้ เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน จบละ เรียบร้อย ไปละ บ๊ายบาย แล้วก็ วันที่2ต้องรอถึงวันที่2เนี่ยคุณผอ.อ่ะ คือเขามาที่สุสานเรื่อยเลยอ่ะ น่าเศร้าจัง ไปนี่ ไปที่ ร้านช่างไม้ จอดจอดจึ๊กจึ๊ก สวัสดีช่างไม้ฉันมี quest อัปเกรด เดี๋ยวนะ อัปเกรดอะไรเอ่ย นะ อันนี้ รีต้องการน้ำผัก ก็ไม่มีน้ำผักถึง5ชุด เดี๋ยวไปทำทีหลัง แป้งเดี๋ยวค่อยไปให้ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ บูรณะคฤหาสน์ อัปเกรดโรงงาน น้ำผลไม้ นี่ไงอาหาร แล้วก็ กลับบ้าน จะไปบ้าน ไปดูว่ามีแป้งกับน้ำผักไหม ถ้าน้ำผักเนี่ย เสียงจะต้องโละ ถั่วออก เมื่อได้ถั่วแล้ว เราก็จะต้องทำอย่างได้ ออกไป ไปดู น้ำผักเนี่ยใช้ หัวหอม น้ำผักเนี่ยใช้หัวหอม เพราะงั้นเนี่ย เมื่อใช้หัวหอม โอเค ใช้หัวหอมทั้งหมด3หัว ไม่เร่งความเร็ว ต้องการทั้งหมด5หัวหอมไม่พอ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปเอาหัวหอมออก ไม่ใช่หัวหอม ไอ ถั่ว นี่คือต้นถั่ว ถือหอมไว้ เดี๋ยวนะ หอมใช้เวลาการโตกี่วันนะ สุก2วัน โอเค สุก2วัน นี่เอาออกถั่วเขียว แล้วก็เอาหอมขึ้นมาหอม ใช้3หัว อันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ แค่นี้เลยเดี๋ยวถั่วมันก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาต้องการคือแป้ง แป้ง นี่ไงแป้งกำลังทำ เดี๋ยวก็เสร็จ ตอนนี้เนี่ย ทำไมขวานไม่ขึ้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนี้แสงจะจัดการ ทำแปลงผักใหม่ พวกนี้มันคือนอกฤดูแล้วมันไม่ออกแล้ว นี่ต้นอะไรเนี่ย นั่น โอ๊ย พังรั้วตัวเองไป แล้วนะ เดี๋ยวจะมาจัดนอกรอบดีไหมเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ คือ แสงคิดว่านอกรอบก็ดีอะ เอาไงดีนะ รั้วก็ถูกทำให้พังแล้ว <laughs> ตกปลาดีกว่า ตกปลาที่ข้างคฤหาสน์ นั่น โอ้โห เดี๋ยว ใจไม่ได้ ใจไม่ได้ นี่พังหมด หันมา หยิบอาวุธของเจ้าขึ้นมา นั่นคือเบ็ด แล้วก็หย่อนลงไป แล้วก็รอ ขอให้ได้ปลาเฉา แค่นั้นก็พอ ไม่กระเตื้องเลย ปลาทอง แต่ไม่ใช่ปลาเฉา แกได้ปลาเฉาอ่ะ โอ้นี่ปลาท้องอีกปะเนี่ย ปลาตะเพียนโอ้ my god เฮ้ย ไหนมีผุดผุดอีกไหม มีผุดผุดอีกไหมนี่ไงผุดผุด ปลาเฉานี่มันตกยากตกเย็นจริงๆเลยนะ เฮ้ย สาหร่าย ตัวได้สาหร่าย เดี๋ยวนะเหยื่อนี่ไงเหยื่อ อ้าว ไม่จับเบ็ดอยู่ คืออยากได้ปลาเฉาอะปลาเฉาอยากได้ปลาเฉา <laughs> ได้แต่ปลาตะเพียนกับปลาทอง อันเนี้ยไม่ปลาตะเพียนกับปลาทองแน่ๆมันกระเตื้องเนี้ย มีสองอย่าง เดี๋ยว เอาล่ะ อันเนี้ยคือเรายังไม่ได้อ่ะแล้วตอนเนี้ยปลา มันน่าสงสารมากเลยอ่ะ ยังไม่มีอาหารปลา ตกปลาต่อดีกว่า เรียบร้อย ไปดูอันนี้ก่อน แป้ง พอแสงส่งแป้ง นี่ไงได้แป้งแล้ว แล้วก็ไปส่ง ไปเลย มาเร็วมาเร็ว ฉันมาส่งแป้งแล้ว เมื่อกี้ฉันไม่เห็นเธอนี่นะ ทำไมเธอพรึดขึ้นมา ก็ว่าดี แล้วก็นี่ มันไม่มี quest ใช่ไหม กลับมานี่ดีกว่า ถึงแล้ว ฉันไม่ได้มาซื้อปลาหรือขายปลานะจ๊ะ ฉันมาเพื่อตกปลา ไม่เอาแล้วปลาเฉาปลาเฉาอ่ะ หาปลาตกดีกว่า ไม่มีปลาอย่างอื่นเลยอ่ะ ปลามันก็ดูจำแจ่มจำแจ่มดีนะ โอเค ไม่ตกละ ไม่มีปลาอย่างอื่นเลย กลับบ้านดีกว่า ถึงแล้ว จอดดิจอด นี่จอด แล้วก็ เปิดกระเป๋าสิ เปิดกระเป๋า จะเก็บของนะ โอเค เก็บของเสร็จแล้ว แล้วก็มืดแล้ว มาดูซิ มีอะไรเสร็จบ้าง นี่ยัง มานี้ก่อน อันนี้เขาจะเอาแป้ง พอแป้งหมดแล้ว มาสิ ก็จะประมาณนี้มั้ง ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวก็ได้เวลานอน คืออันนี้แสงยังทำแบบว่า เอาออกไม่ได้อ่ะ เสียใจ รอเวลาเข้านอน มาตีหินก่อน โอเค ง่วงแล้ว ง่วงแล้วก็เข้านอน ว่าไง น่ารัก น้องเหมียวไปไหนอะ โอเค พรุ่งนี้แจ่มใส แล้วก็เข้านอน เอาละนะคะ แสงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปแสงจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ